สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะหยิบสกินแคร์สี่ตัวของ Caudalie จาก ไลน์ Vinoperfect มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ถ้าใครติดตามช่องของกิฟเนี่ยจะเห็นว่ากิฟรีวิว Caudalie เยอะมากๆ เพราะว่าสกินแคร์แบรนด์นี้เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่โปรดของกิฟเลย กิฟใช้ต่อเนื่องแล้วก็รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย ไลน์ Vinoperfect กิฟเคยมีรีวิวตัวครีมกับเซรั่มไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาส่งมาให้ลองทั้งไลน์เลย แล้วกิฟก็รู้สึกว่าสูตรของเขามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากสูตรเดิม วันนี้เลยมารีวิวทั้งไลน์กันดีกว่าค่ะ แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะ จริงๆเนี่ยเขาคิดค้นค้นพบมาตั้งนานแล้วนะคะ เขาจะใช้ส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายต่อผิว จะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองของผิวไม่ว่าจะพวก phthalate mineral oil ต่างๆเหล่านี้คือจะไม่มีเลย แล้วส่วนผสมเขาอะถ้าไปดูในตลาดผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีความเป็นออร์แกนิกสูงมาก คือมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ตั้งแต่ เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตัว product ไปนะคะ ก็เลยทำให้กิบชอบ แล้วกิบว่ารู้สึกว่าแบรนด์เขาว่าคือมีความน่าใช้ คือ ใช้แล้วมันจะมีความรู้สึกแบบสปาสปากลิ่นมันจะดีมากเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่ได้อ่อนโยนเกินไปจนไม่เห็นผล แล้วกิฟรู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ใช้แล้วถูกกับผิวกิฟมากๆ คือใช้แล้วเห็นผลจริงๆด้วยนะคะ ลายของแบรนด์เขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นลายย่อยหลายๆลายนะคะ ก็จะมีลาย Vino Pure สีเขียวที่กิฟรีวิวไว้ตรงนี้ ลดสิวลดความอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ลาย Vinoperfect เนี่ยจะเป็นลายที่ลดเลือนจุดด่างดำช่วยให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสขึ้นลดวัยนั่นเองเนาะตัวขายของแบรนด์ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือองุ่นในทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะมีโลโก้องุ่นอยู่นะคะ เป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นแบรนด์นี้เนี่ยเขาค้นพบว่าในเมล็ดของตัวองุ่นเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลซึ่งเป็น antioxidant แบบเข้มข้นและมีประสิทธิภาพมากๆนะคะ หลังจากนั้นเขาได้ค้นพบสารอีกตัวหนึ่งชื่อ viniferin นะคะ ซึ่ง viniferin เนี่ยจะอยู่ในก้านขององุ่นจะมีประสิทธิภาพในการช่วยลดเลือนจุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยดีกว่าวิตามินซีถึง หกสิบสอง เท่า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือจะไม่ระคายเคืองผิวอ่อนโยนบอบบางกับผิวมากๆเลย เป็นนางเอกของ ไลน์ Vinoperfect ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วย ทุกตัวที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ จะมีตัว viniferin อยู่เป็นส่วนผสมหลักหลักๆเลยของไลน์นี้เนี่ยคือจะมีส่วนผสมของ glycolic acid สาม ตัวนี้ค่ะ ส่วนจะมีตัวเดียวที่ไม่มี glycolic acid นะก็คือตัวเซรั่มนะคะ glycolic acid เนี่ยเป็นตัวที่จะมาช่วย exfoliate ผิวเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ ซึ่งพอเอาเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกเนี่ยจะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้น ลดเลือนจุดด่างดำนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยมีความตื้นขึ้น รูขุมขนมีความกระชับมากขึ้น เหมือนกับเอาเซลล์ผิวที่ค้างอยู่บนหน้าออกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราจะดูสดใสมีความเปล่งปลั่งมีความกระจ่างใส สกินแคร์สามารถลงเข้าสู่ผิวเราได้จริง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงผิวของเราที่เห็นผลจริงๆนะคะ แล้วการที่มีการเอาเซลล์ผิวออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะทำให้หน้าเรามีความอ่อนเยาว์ขึ้นมากด้วยนะคะ ส่วนตัวกิ๊บเป็นคนที่ถูกกับ glycolic acid มากๆ กิ๊บต้องขอเตือนก่อนนิดนึงว่า glycolic acid เนี่ยด้วยความที่เป็นกรดนะคะ บางคนจะเกิดอาการระคายเคืองได้ แล้ววิธีการใช้มันจะต้องใช้ความเข้าใจนิดนึง อย่างเช่น ควรจะหลีกเลี่ยงไม่ทาตอนเช้า เราโดนแสงแดดโดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ glycolic acid แล้วเนี่ยควรจะต้องทากันแดดต่อเนื่อง ทีนี้ถ้าเป็น glycolic acid ตัวอื่นๆทั่วไปเนี่ยกิ๊บจะบอกว่าไม่ได้ให้ใช้ทุกวันนะคะ แต่ว่าลายนี้ของ Caudalie เนี่ยกิ๊บรู้สึกว่ามีความอ่อนโยนอยู่นะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะใส่ glycolic acid มาในแทบทุกตัวเลยเนี่ยแต่ก็สามารถใช้ต่อเนื่องใช้ร่วมกันได้ ถ้าเป็นปกติกิ๊บก็จะพูดตลอดเลยว่า glycolic acid ใช้ตัวเดียวใน line skincare พอไม่ต้องเอามาใช้ร่วมกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเอามาอยู่ใน line skincare เดียวกัน เรียงกันไปแบบนี้ก็คือโอเค ไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้เกิดความระคายเคืองกับหน้ามากเกินไปนะคะ ทั้ง line ของ Caudalie เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกลิ่นนะคะ กลิ่นมันจะมีความเป็นองุ่นอยู่เนาะ มันจะเป็นกลิ่นองุ่นแบบบางๆเบาๆหอมๆแบบสปาค่ะ ซึ่งส่วนตัวแล้วกิ๊บชอบกิ๊บว่าเป็นกลิ่นที่หอมอ่อนๆดมแล้วสบายดี เอาล่ะเกริ่นมายาวเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวของลายนี้กันดีกว่า เริ่มจากการเรียงสกินแคร์ไปตามการใช้เลยนะคะ ตัวแรกที่กิฟจะต้องพูดถึง Vinoperfect Concentrated Brightening Glycolic Essence นะคะ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของธรรมชาติเยอะที่สุดในไลน์ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมหลักก็คือ White Peony Organic Grape Water หรือคือน้ำองุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย แล้วก็จะมีความเป็นโปรไบโอติกด้วยเนาะ นอกจากนี้ก็คือแน่นอนว่ามีตัว glycolic acid เป็นเนื้อน้ำใสเลยหยอดออกมาเนี่ยเหมือนเป็นน้ำเลยนะคะ คือจะไม่มีความข้นเลยนะ แล้ววิธีการใช้ส่วนตัวจะหยดลงสำลีก็ได้ แต่กิ๊บอาจจะชอบหยดลงที่มือเพียวๆเลย แล้วโปะลงที่ผิวหน้าโดยตรงนะคะ เพราะว่ากิ๊บรู้สึกว่าเนื้อมันบางเบามากๆพอหยดกับสำลีแล้วอะเหมือนเนื้อมันกลืนลงไปในสำลีเยอะมากเลยอะค่ะ แล้วมันไม่ค่อยลงมาที่หน้านะ จะซึมซาบลงสู่ผิวได้เร็วมากเลย ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้นะคะ แทบจะเหมือนกับว่าเป็นน้ำแล้วมันจะซึมเข้าไปในผิวทั้งหมด ผลการใช้ของตัวนี้เนี่ย บางคนจะบอกว่าไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไร แต่ว่าสำหรับกิฟแล้วอะกิฟรู้สึกว่ามันช่วยปลอบประโลมผิวได้ แต่ถ้าสมมุติใครผิวระคายเคืองมากๆเนี่ยกิฟจะแนะนำให้ไปใช้ตัว Vino Pure ตัวสูตรสีเขียวตัวนั้นมากกว่า เพราะว่านะจะลดสิวลดอาการระคายเคือง ส่วนตัวนี้เนี่ยกิฟเน้นว่าเหมือนกับเป็นการเตรียมผิวให้พร้อมก่อนที่จะบำรุงขั้นต่อไป นะคะ ซึ่งจะมีการให้ความชุ่มชื่นได้ในประมาณหนึ่ง แล้วก็มี glycolic acid ช่วย exfoliate ผิวในประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับความแรงของ glycolic acid กับตัวเซรั่มกับตัวครีมแล้วเนี่ย ตัวนี้จะค่อนข้างน้อยกว่าตัวอื่น ใครเป็นมือใหม่ของ glycolic acid ที่ยังไม่กล้าจะใช้เซรั่มหรือครีมมาคุณกิฟมันดู glycolic acid ค่อนข้างเยอะเนี่ย ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือเป็นตัวเซรั่มตัวนี้ชื่อว่า Radiance Serum Complexion Correcting นะคะ ขนาดอยู่ที่ สามสิบ ซีซี ราคา สามพันห้าสิบ บาท ราคาค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นเซรั่มเนี่ย จะต้องมีส่วนผสมบำรุงที่เข้มข้น ในที่พูดถึงทั้งหมด สี่ ตัววันนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้มี glycolic acid นะ แต่แทนที่เข้ามานะคะ คือเขาจะใส่ viniferin มาเข้มข้น อย่างที่บอกว่า viniferin นะคะ เป็นสารที่เทียบเท่ากับวิตามินซีเข้มข้นคูณเข้าไปถึง หกสิบสอง เท่านะคะ ลดเลือนริ้วรอยทำให้จุดด่างดำเนี่ยมีความจางลง สีผิวทั้งหมดที่ใช้เนี่ยจะมีความกระจ่างใสขึ้น นอกจากนี้นะคะ มันจะกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้นด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะใส่ตัว olive squalane ซึ่งตัว squalene นะคะ จะเป็นปราการผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงทำให้น้ำไม่ระเหยออกจากผิวรักษาความชุ่มชื่นบนผิวได้ดีมากขึ้น ประสิทธิภาพของการใช้เซรั่มตัวนี้จะไม่เหมือนกับการใช้ตัว essence กับการใช้ตัวครีม คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ exfoliate เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มที่มีเนื้อประสิทธิภาพในการลดเลือนจุดด่างดำจาก viniferin เลยจริงๆ ไม่อยากใช้ glycolic acid เนี่ยก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ แล้วเซรั่มตัวนี้ก็เลยเป็นตัวเดียวที่กิฟแนะนำว่าสามารถใช้ในตอนเช้าและตอนกลางคืนได้ทั้งสองช่วงเวลา เนื้อนะคะจะอยู่ในแพ็กเกจอยู่ในหลอดบีบแบบนี้ เนื้อจะเป็นสีขาวขุ่นเนาะ พอทาลงไปที่ผิวแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามี layer ของเซรั่มที่ทิ้งไว้อยู่บนผิวอยู่นะคะ จะมีความหนึบๆเบาๆ ซึมซาบลงสู่ผิวแต่มันจะไม่ได้ซึมซาบลงสุดๆขนาดนั้น ถามว่าเป็นความรู้สึกเหนอะเลยไหมสำหรับกิฟคือกิฟเป็นคนผิวแห้งนะคะ กิฟไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความเหนอะหนะนะ แต่สำหรับคนที่ผิวมันกับผิวผสม อาจจะรู้สึกว่ามันมีความหนึบๆอยู่บนผิวได้ ตัวเซรั่มอ่ะจะไม่ได้รู้สึกยิบไม่ได้รู้สึกคัน ไม่ได้รู้สึกแสบอะไรที่ผิวเลยสำหรับกิฟคือเซรั่มตัวนี้เนื้อมันเข้มข้นมาก ประสิทธิภาพที่ให้เนี่ยคือให้ผลชัดจริง แล้วก็รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ในการที่ทำให้สีผิวเรากระจ่างใสขึ้นเนี่ยคือทำได้จริงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกิฟจะพูดในตอนท้ายถึงว่าพอมันใช้ร่วมกับการ exfoliate ผิวในส่วนครีมแล้วเนี่ยมันส่งเสริมกันมากๆเลยจริงๆ เพราะตัวครีมนะคะก็ชื่อว่า Vinoperfect Dark Spot Correcting Glycolic Night Cream นะคะ ขนาด ห้าสิบ ซีซี ราคา สองพั พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้นะคะจะมีนางเอกก็คือ viniferin glycolic acid แล้วก็ papaya enzyme มันเหมือนกับจะเริ่ม exfoliate ผิวเราระหว่างที่เรานอนทั้งคืนเลย เพราะฉะนั้นตื่นมาเนี่ยก็คือจะให้ผิวที่สดใสกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง แล้วเปิดมาตอนแรกคือจะเห็นเนื้อครีมหนาหนึบเป็นเยลลี่เลยนะคะ แล้วพอแตะๆลงไปที่เนื้อครีมอ่ะมันจะมีความเยลลี่ bounce bounce อยู่นิดนึงด้วยอ่ะแล้วเนื้อครีมจะค่อนข้างข้น กิฟจะไม่ใช้นิ้วจุ่มลงไปเลยนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ครีมของ Caudalie มา กิฟจะว่าว่าถ้าใช้นิ้วจุ่มลงไปแล้วว่าพอนานๆไปเนื้อครีมมันจะเหมือนกับเสียประสิทธิภาพอะค่ะ บอกเลยว่ามันจะซึมช้า ซึมนานใช้เวลาอยู่บนผิวนานมากนะคะ แล้วมันจะทิ้ง layer ไว้บนผิวค่อนข้างเยอะ ไม่ได้จำเป็นว่าเป็น glycolic acid แล้วต้องทาบางๆนะ ในแบรนด์ที่เขาแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าสามารถทาหนาๆไปได้เลย แล้วความหนาๆเนี่ยจะช่วยให้ exfoliate ผิวได้ดีขึ้นด้วย คนที่ไม่ชอบอาจจะเป็นคนที่ไม่ถูกกับอะไรที่มีความหนักเหนอะหนึบ ในความเข้มข้นของ glycolic ที่จะใช้ทุกวันเนี่ยตัวนี้คือที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อครีมพอทาลงไปที่ผิวอะถ้าดีคือเว้นรอบดวงตากับบริเวณริมฝีปากนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนที่บริเวณโหนกแก้มตรงนี้อาจจะมีความรู้สึกคันๆยิบๆได้นิดนึง ส่วนตัวกิฟใช้ glycolic acid อยู่เยอะอยู่แล้ว ผิวกิฟค่อนข้างชินนะคะ กิฟก็จะมีอาการคันแค่ตรงนี้ยิบๆนิดหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่sensitive มากๆจริงๆเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องเว้นห่างเช่นอาทิตย์หนึ่งทาครีมตัวนี้แค่ สองถึงสาม ครั้งก่อน แล้วด้วยความที่ glycolic acid เนี่ยมันเข้มข้นมากในตัวนี้นะคะ การ exfoliate ผิวของมันคือเลิศมาก เพราะมันอยู่ในรูปแบบครีม แล้วมัน exfoliate ผิวเราทั้งคืน คือเป็นหนึ่งใน ครีมที่กิฟใช้แล้วอะกิฟรู้สึกว่าเห็นผลมากที่สุดสำหรับกิฟแล้วถ้าช่วงไหนหน้ากิฟแบบมีเซลล์ที่ตายแล้วค้างค้างอยู่บนหน้าเยอะๆนะคะ กิฟจะเกิดผดที่บริเวณหน้าผากเนี่ย หน้ากิฟจะดูหมองๆ ดูโทรมๆเนี่ย ทาครีมตัวนี้ไป ตื่นมาคือผิว bright เลยจริงๆ แล้วผิวจะดูเด็ก แล้วผดที่อยู่บนหน้าผากตรงนี้ก็จะเคลียร์ออกไปด้วย แค่ใช้คืนเดียว คือเห็นเอฟเฟกต์แล้ว เห็นจริงๆอะว่าผิวมันดีขึ้น กิ๊บมองว่า combination ของการใช้ของเซรั่มกับครีมคู่กันอันเนี้ย perfect มากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมาช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ลดเลือนทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นจากสูตรของ viniferin นะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ exfoliate แต่ตัวนี้จะมาช่วยเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นจากการเอาเซลล์ผิวทั้งหมดที่ตายแล้วออกไปด้วยเนี่ย มันเหมือนมันเป็นการทำงานที่มาจับคู่กันแบบ perfect พอดีอะค่ะ ถ้าใช้ตัวใดตัวหนึ่งกิฟว่าก็ดี แต่ว่ามันจะเหมือนกับเป็นการเคลียร์ผิวที่ต้นเหตุของความหมองคล้ำต้นเหตุของความสีผิวไม่สม่ำเสมอแค่จุดเดียวใช่ไหม แต่พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันแก้ทั้งสองขา แก้ทั้งสองสาเหตุครบทุกสาเหตุทุกปัญหาของผิวเลย ถัดไปนะคะเป็นตัวสุดท้ายของลายนี้แล้วนะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่กิฟได้ลองเหมือนกันนะคะ คือตัว Vinoperfect Glycolic Peel Mask ขนาด เจ็ดสิบห้า ซีซี ราคา หนึ่งพั พันสามร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้แน่นอนว่ามีทั้ง viniferin glycolic acid แล้วก็มี เอ เอช เอ แบบเข้มข้นอัดมาในนี้ด้วย อาทิตย์หนึ่งให้ใช้แค่ประมาณ สอง ครั้งนะคะ แล้วก็เวลาทาเนี่ยให้ทาทิ้งไว้แค่ประมาณ สิบ นาทีแล้วล้างออก เนื้อเนี่ยจะอยู่ในหลอดบีบนะคะ แล้วก็บีบออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมสีขาวข้น พอทาลงไปบนหน้ามันจะไม่ได้ข้นขนาดนั้น มันจะคล้ายๆกับประมาณทา night cream อะค่ะ จะรู้สึกว่ามีความยิบๆเบาๆมันมีการ exfoliate ผิวแบบชัดเจนเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบในไลน์ทั้งหมดเนี่ย ทุกตัว สาม ตัวนั้นน่ะ กิ๊บจะแนะนำว่าคนผิวบอบบางลองใช้ได้ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวบอบบางแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายแดงง่ายเนี่ยทดสอบกับผิวส่วนอื่นก่อนเพราะว่าตัวนี้คือแรงสุดแล้วจริงๆ เหมือนกับเป็นตัวทางลัดที่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นน่ะหน้าหมองคล้ำมากๆ อยากจะได้อะไรที่ช่วยผิวให้ดีขึ้นเร็วๆเนี่ยแนะนำตัวนี้ให้ใช้ในคนที่เคยใช้ glycolic acid หรือเคย exfoliate ผิวมาก่อน ทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นๆนะ ส่วนตัวกิฟไม่คันไม่ยิบผิวนะคะ แต่ว่ากิฟใช้ glycolic acid มันเยอะ กิฟอาจจะไม่คันนะ เวลาลงเนี่ยกิฟจะลงประมาณเหมือนกับทาครีม แต่ว่าให้เห็น layer ของตัวมาสก์คือไม่ต้องหนามาก แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่บางจนแบบมองไม่เห็นเนื้อมาสก์ขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวจะชอบทาหนาๆนิดนึง พอทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกตึงๆ เหมือนกับว่ามันจะยกยกกระชับผิวอะค่ะ มันจะมีความตึงๆขึ้นเรื่อยๆ แปลกดีมันจะเหมือนตึงๆดึงๆหน้านะคะ ล้างออกแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับน้ำมันจะยังไม่เอาออกได้ไม่หมดอะค่ะ กิฟก็จะเอาสำลีเช็ดหน้าตามอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตามนะคะ พอเช็ดแล้วจะรู้สึกเลยว่าหน้านุ่มมาก คือเนื้อสัมผัสหน้าเปลี่ยนไปเลย คือผิวจะนุ่มมากจริงๆนะคะ ส่องกระจกก็รู้สึกด้วยอะว่าผิวหน้าดูเนียนขึ้น เหมือนมีฟิลเตอร์มาฉาบเลย คือผิวหน้าดูกระจ่างใส กิฟก็จะเอามือลูบหน้าใหญ่เลย เพราะว่าหน้าลื่นมากจริงๆ ถ้าถามกิฟนางเอกของลายนี้เนี่ยแน่นอนว่าคือตัวครีมที่กิฟชอบมากๆอยู่แล้ว กับตัวเซรั่มนะสองตัวนี้คือถ้าใช้ร่วมกันคือประสิทธิภาพคือดีสุดๆไปเลยนะคะ ถามว่าจำเป็นต้องซื้อทั้งสองตัวเลยไหม ดีกว่าถ้าซื้อสองตัว แต่ถ้าสมมุติมีงบแค่ตัวเดียวแน่นอนว่ากิฟก็จะแนะนำตัวครีมอยู่นะคะ เพราะว่ามีทั้ง glycolic acid แล้วก็มี viniferin ซึ่งจริงๆก็มีอยู่ในตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะเข้มข้นกว่าน้อยลงไปนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติใครเป็นมือใหม่ อยากลองใช้ glycolic acid แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะใช้ตัวครีมรู้สึกว่ากลัวมันจะระคายเคืองผิวมากเกินไป แนะนำเป็นตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับขั้น advance ที่สุดคือตัวมาสก์สำหรับคนที่ใช้ glycolic acid มาอยู่แล้ว อยากได้อะไรที่แบบ express สุดๆ ช่วยให้หน้ากระจ่างใสขึ้นสุดๆ คือลองตัวนี้ ก็หวังว่ารีวิววันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ กิฟอาจจะพูดเยอะนิดนึง เพราะว่าอะไรที่กิฟมี passion กิฟจะพูดเยอะอย่างนี้นะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ